Welcome ぬちまる
Nuchimaru
ตอนนี้เราอยู่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
橋。え
ตอนนี้เราอยู่สะพานนะที่เมืองอะไรนะคะ
品川。
อ่าที่เมืองชินากาวะ ก็คือกำลังจะไปที่โอไดบะนะทุกคน เราจะบอกว่าแม่น้ำสวยมาก แล้วแบบโอบล้อมไปด้วยแบบพวกแบบ อาคารต่างๆ เขาบอกว่าย่านเนี้ยเป็นย่านที่แบบว่าคนรวยอยู่ เยอะมากๆ แล้วก็เป็นย่านที่แพง มากๆ อีกหนึ่งที่ของที่ญี่ปุ่นเลย ป่ะ อุ้ยนี่อย่าให้ทายนี่
จากชินากาวะเดินทางไปที่โอไดบะ เราจะนั่งรถไฟใต้ดินไปกันค่ะ ซึ่งเราจะนั่งรถไฟใต้ดินสายรินไกไปที่สถานีโตเกียวเทเลพอร์ตค่ะ จากสถานีต้นทางไปสถานีโตเกียวเทเลพอร์ต เราจะนั่งไปแค่สถานีเดียวนะคะ ก็คือถึงเลยค่ะ ซึ่งรวดเร็วมากๆเลย ด้วยความลืมของเราค่ะทุกคน ในวันนั้นเราก็ลืมเอาบัตรซุยคาคาร์ดไปด้วยค่ะ ก็เลยจำเป็นต้องมาซื้อตั๋วทุกครั้งในการเดินทางเลย แล้วในวันนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเราเปลี่ยนรถไฟหลายขบวนมากๆเลยค่ะ ต้องโทษความสะเพร่าของตัวเองมากๆเลย สำหรับใครที่มีบัตรซุยกาการ์ดก็สามารถแท็บบัตรแล้วก็เข้าไปข้างใน แต่ถ้าใครยังไม่มีก็สามารถมาซื้อตั๋วตรงนี้ได้เลยนะคะ
อันนี้คือแผนที่ทั้งหมดในโอไดบะนะคะ เรา plan ตอนแรกก็คือจะไปดูกันดั้มก่อน กันดั้มอยู่ตรงไหนเอ่ย กันดั้มอยู่ตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นก็อาจจะเดินรอบๆ ไม่รู้ว่าจะเดินได้เยอะไหม ปวดขามากตอนนี้ แล้วก็อาจจะไปกินข้าวสุดท้ายนะคะ ก่อนกลับ はい、行きましょうพร้อม จริงๆ คือพร้อมตั้งนานมากแล้ว แต่ว่ายุ่งกับการไปเอาเอ่อไซริวคาร์ดใช่ไหม แต่ว่าพอมาถึงนี่ก็คือแบบเย็นแล้วอะแต่ว่าก็ดี มันจะได้แบบไม่ต้องร้อนมากจนเกินไปเนาะ มันจะได้แบบเดินเที่ยวแบบสบายๆหน่อย ตอนนี้เราออกมาข้างนอกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าตึกฟูจิเทเรบิอยู่ตรงไหน เห็นตึกตรงนั้นไหม ตรงซ้ายมืออะตรงนั้นเลยทุกคน
そう、私は前見て。
เขามีคาเฟ่ด้วยคาเฟ่
え、何これ。
แต่เหมือนเขาจะปิดแล้วไหมล่ะ
あれだね、そのキャラカトゥーンのピカチュウの
オタクたちเหรอ
オタクたち。ピカチュウの自動販売機もある。ショッピングもできるよ。ザラ、エイチアンドエムとかショッピングモールもある。
โอไดบะถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมมากๆในโตเกียว และยังมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลย ที่โอไดบะเนี่ยก็จะมีฟูจิเทเรบีนะคะ ซึ่งเป็นสถานีโทรทัศน์เก่าแก่ของที่ญี่ปุ่นเลยล่ะค่ะ ต้องบอกว่าตึกค่อนข้างใหญ่มากๆเลยค่ะ แล้วก็สวยงามมากๆเลย
เป็นบ้านโดราเอมอน
どうぞ。おー、すごい。
มากรุงเทพมาทำไมตรงนี้ นั่นในกุจินะเนาะทุกคนตอนนี้เราพาทุกคนมาอยู่ที่กรุงเทพแล้วนะ เห็นไหมเห็นไหมแต่พามาไหนเราพาทุกคนมาที่โดราเอมอนโชรายเดพาโตนะทุกคนก็คือเป็นแบบห้างในอนาคตของโดราเอมอนอะไรอย่างงี้ และมีสินค้าของโดราเอมอนแบบน่ารักเยอะมาก ดูน้องแบบจริงเหรออ๋อ Happy Birthday อ่ะโดราเอมอนกะ
ドラえもん、そう、ドラえもん。
น้องน้อง Happy Birthday เหรอ ช่วงนี้อยู่ในช่วงวันเกิดของน้องเหรอ ทำไม professional จังเลย <laughs> นี่ข้างในก็คือแบบของน่ารักมากแต่ไม่กล้าเดินเข้าไปถ่ายแบบตรงๆอ่ะ เพราะว่ากลัว บางทีเขาแบบไม่อนุญาตให้ถ่าย ถ่ายมาให้ดูรอบๆด้านหน้าแล้วกัน น่ารักมาก แล้วก็ทางฝั่งเนี้ยจะเป็นน่าจะถ่ายให้ดูแล้วแหละ ข้างในก็จะมีเป็นเหมือนนิทรรศการเล็กๆ แบบเกี่ยวกับน้องโดราเอมอนอะไรเงี้ย เมื่อกี้ก็พาไปกรุงเทพแล้วใช่ไหม แล้วคือประเด็นคือเดินมาข้างๆ คือเป็นอุงโกะ <laughs> อุงโกะ museum แต่นอนน่ารักมากเลยอะสีมันสีมันไม่เหมือนแบบน่าเกลียดเลยอะมันคือน่ารักเลยอะแล้วคนสนใจเยอะมากแต่เป็น museum น่ารักมากเลยอะかわいいな museum だね。
えー、中でやってんの？
本当にうんこなの？
全部うんこ。
えー、かわいいよね。ปวดเท้าจนทนไม่ไหวจนต้องมาซื้อรองเท้าใหม่ ได้รองเท้าคู่นี้มา พันเก้าร้อยเก้าสิบเยน
หลังจากที่เปลี่ยนรองเท้าเสร็จเรียบร้อย เราเดินออกมาข้างนอกก็เจอกันดั้มตัวใหญ่แบบนี้อยู่ด้านหน้าห้างเลยค่ะ ซึ่งเป็นกันดั้มตัวใหญ่มากๆเลยค่ะทุกคน สำหรับใครที่เป็นสาวกกันดั้มเนี่ยก็ห้ามพลาดเลยนะคะ แล้วถ้าใครมาโอไดบะเนี่ยตรงนี้ก็เป็นจุดเช็คอินที่ห้ามพลาดไม่ได้เลยนะคะ สามารถมาแชะภาพเป็นที่ระลึกตรงนี้ไว้ได้เลยค่ะ
思いはどうですか？
すごい。
何ガンダムか知ってますか？
知りません。でもすごいと思います。ระหว่างรอทานข้าวก็เลยแบบมาหาซื้อทาโกยากิกินก่อนนะทุกคนเพราะว่าหิวมากตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรเลยกินแค่แซนด์วิชไปชิ้นหนึ่งก็เลยมาซื้อกินทาโกะก่อนแล้วก็หลังจากนั้นก็เดินเล่นอาจจะเดินเล่นก่อนแล้วก็ไปทานข้าวกันค่ะและนี่ก็คือทาโกยากิที่เราได้มาสั่งเป็นหน้าแบบเนกิแบบฉ่ำๆเลยทุกคนแล้วก็จะมีซอสมาให้จิ้มให้อารมณ์คล้ายๆกินแบบเทมปุระเลยอะอืมโหทุกคนบรรยากาศดีมาก โอไดบะตอนกลางคืน บรรยากาศก็จะดีแบบนี้เลย
ユニコーン。
อะไรยูนิคอร์น
ユニコーン見えなくなっちゃった。
อ๋อ กันดั้ม กันดั้มของเราก็อยู่ตรงนู้น เห็นไหมเห็นไหม นิดนึง ช่วงนี้ญี่ปุ่นอ่ะ บรรยากาศมันมันก็มีสลับร้อนบ้าง หนาวบ้าง เอ้ยไม่ใช่หนาวสิ เย็นบ้าง แต่ว่า <laughs> มันก็ขึ้นอยู่แล้วแต่วัน อย่างเช่นถ้าวันไหนฝนตกอะอากาศมันก็จะเย็นลง แต่ว่าอากาศถ้าเย็นลงนี่คือแบบสบายมากๆเลย เฮ้ย จากนี้ก็มองเห็นโตเกียวทาวเวอร์ด้วย
かな
<laughs> なんで、
かななんか、
なんで自信持ってないですか？
なんかそうだ。
え、でも東京だから、東京タワーじゃない？
まあ多分そうだね、東京タワー。
เรามาอยู่กันที่ Aqua City ODAIBA แต่ว่าตรงนี้สวยมากเลย ข้างหลังก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ เลเทพีแห่งสันติภาพ
っていうの？
เป็นแบบย่อยนะ 見える
<laughs> ちょっと小さい。
ใครมาที่โอไดบะ เข้ามาที่ห้าง Aqua City ODAIBA นะทุกคน มี Pop Mart ด้วย แล้วจะบอกว่าสินค้าคือมีแต่ limited ที่ญี่ปุ่น คือไม่สามารถหาซื้อที่อื่นได้ ใครที่เป็นสายแบบสะสม Pop Mart อยู่แล้วอะ น่าจะแบบชอบอะ
リミテッドって言ってる。
ใช่ อันนี้ก็คือแบบ limited นะ ที่ญี่ปุ่น อะไร โมโดระไหน อ๋อนี่ไง ดูเอา ดูเอา ใครที่ชอบก็แบบมา กดเอาน้องได้นะห้วย
หลังจากที่เราดูวิวด้านหน้า Aqua City ไปเสร็จเรียบร้อย เราก็เข้าไปกินอาหารโอกินาวากันค่ะ
あ、ヒルトンだよ。
ซึ่งคลิปที่เราไปกินอาหารโอกินาวาเนี่ย เราได้ทำแยกคลิปไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็อัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใจเย็นนะ
สำหรับใครที่ต้องการเข้าไปดูก็ฝากเข้าไปติดตามกันด้วยนะคะ
あ、さっき。
ต้องบอกว่าอาหารโอกินาวาเนี่ยเขามีความเป็นเอกลักษณ์แล้วก็อร่อยเด็ดจริงๆค่ะ
えこっちはゆりかもめはこっちでしょ。
สำหรับใครที่ไปเที่ยวโอกินาวาก็ลองไปทานดูกันนะคะ หลังจากที่ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยก็ตั้งใจว่าจะเดินเล่นแถวโอไดบะกันค่ะ
あ、あれ、あれ、あっちか。
บรรยากาศช่วงค่ำที่โอไดบะคือสวยงามมากๆเลยค่ะ แล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยก็เลยตั้งใจว่าจะพาทุกคนไปดูวิวเรนโบว์บริดจ์ตอนกลางคืนกันค่ะ
あ、あそこに駅がある。
สวยจังเลยอ่ะ บรรยากาศดีด้วยไม่ร้อนอ่ะ
ね。
อืม
タイも、タイの冬ぐらいだね、これ。
そうだね。
タイの冬は一週間で終わっちゃうから。もっとエンジョイできますよ。
<laughs> だからみんな、ちょっと大切にエンジョイして。ฟูจิเทเรบิจ้า ตรงนี้คือฟูจิเทเรบิ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาเที่ยวที่โอไดบะวันนี้แค่เท่านี้แล้วกัน เพราะว่าเราต้องรีบกลับบ้าน เราจะใช้เวลาเดินทางจากที่นี่ไปที่บ้านถึงประมาณแบบหนึ่งชั่วโมงครึ่งเลยทุกคนนั่งรถไฟแบบยาวๆ เป็นทริปแบบสั้นๆแบบ one day trip แล้วกัน ถ้าใครมาโอไดบะก็อย่าลืมเก็บภาพบรรยากาศสวยๆ เก็บไปดูกันนะคะ ก็พามาดูบรรยากาศเพียงเท่านี้แล้วกันค่ะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากไว้คลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้เราด้วยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหน หรือว่าพาไปไหนต่อก็อย่าลืมเข้ามาชมกันนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นคลิปที่อยู่ญี่ปุ่นแบบยาวไปเลยนะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันแล้วกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย